เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญ 34 แล้วนะ ตอนนี้นะลูกค้านะครับ adv 350 นะครับ มาเปลี่ยนแฮนด์ซับแรงอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมือเบรกด้วยนะ มือเบรกตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยใส่กับการ์ดแฮนด์เดิมเนี่ยมันจะติดตั้งด้วยกันไม่ได้นะครับ มันจะต้องปาดนะครับ ปาดตรงตัวป้องการ์ดแฮนด์นี้นะครับ ให้ระยะบีบเบรกเนี่ยมันพอดีนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็แก้ไขให้ได้นะครับ เก็บงานละเอียดนะครับ หน้าร้านดูแลให้นะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนมือเบรกและอยากใส่การ์ดแฮนด์เดิม ก็สามารถให้หน้าร้านดูแลให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เสียการใช้งานนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าตอนใส่เสร็จทั้งหมดแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค
Let's go.
เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าคืนรถให้ลูกค้าแล้วนะครับคุณจะตึงใส่ผมทำไม ฮะ คุณเป็นอะไร